ปาล์ม
ครับผมยามรักน้ำต้มผักยังว่าหวานครับหลายคนก็เลยตัดสินใจกู้ร่วมซื้อบ้านร่วมกันครับแต่ผ่อนไปได้ไม่นานความรักก็มาถึงทางตันครับจนต้องเลิกลากันไปหลายคนคิดว่าเลิกกันไปแล้วก็ให้มันจบจบกันไปครับแต่ถ้าเรายังกู้ร่วมกันอยู่ยังไงก็ยังไม่จบแน่นอนครับสำหรับใครนะครับที่กำลังเจอปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับลองเข้ามาดูวิธีการแก้ปัญหาในละครหนังสั้นเรื่องนี้ดูครับเพื่อจะได้นำแนวทางและการแก้ไขปัญหานะครับไปแก้ไขในชีวิตได้ครับและการแก้ปัญหานะครับมีทั้งหมดสามหัวข้อดังนี้ครับหัวข้อที่หนึ่งนะครับถอดถอนชื่อผู้กู้ร่วมออกนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับต้องเข้ามาตกลงกันนะครับว่าใครนะครับจะเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ตรงนี้ผู้ที่ถือกรรมสิทธิ์นะครับต้องมีความสามารถนะครับในการชำระหนี้ตัวนี้ด้วยครับพอเราตกลงกันได้แล้วนะครับก็ไปแจ้งธนาคารนะครับมีความประสงค์เพื่อจะเปลี่ยนนะครับมากู้คนเดียวครับและหัวข้อที่สองนะครับอ่ารีไฟแนนซ์เป็นกู้คนเดียวนะครับกรณีถ้าเรานะครับถอดถอนเรื่องอ่าไม่ผ่านนะครับตรงนี้นะครับเราก็นำมายื่นที่ไฟแนนซ์นะครับเพื่อขอกู้คนเดียวครับทางธนาคารนะครับจะพิจารณาความสามารถนะครับเบื้องต้นนะครับว่าใครนะครับจะสามารถผ่อนชำระหนี้ตัวนี้และก็ครอบครองถือกรรมสิทธิ์ตรงนี้ได้ครับและผู้กู้ร่วมนะครับต้องเซ็นยินยอมในการโอนกรรมสิทธิ์ในครั้งนี้ด้วยครับและหัวข้อที่สามนะครับประกาศขายครับในกรณีนะครับที่ลูกค้านะครับไม่อยากผ่อนต่อหรือไม่อยากถือกรรมสิทธิ์ตัวนี้ไว้แล้วนะครับให้ทั้งสองฝ่ายนะครับมาไกล่เกลี่ยหรือพูดคุยและทำสัญญาซึ่งกันและกันครับและขั้นตอนต่อไปนะครับเตรียมปรับปรุงบ้านนะครับเพื่อให้พร้อมต่อการขายครับตรวจสอบค่าใช้จ่ายนะครับของตัวบ้านนะครับและตั้งราคาให้เหมาะสมกับตัวบ้านเช่นเดียวกันครับในกรณีนะครับถ้าลูกค้าขายได้แล้วนะครับแบ่งส่วนแบ่งของกันนะครับตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกครับ
ต้องขอบคุณคุณปาล์มด้วยนะคะที่ให้คำแนะนำ